สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนวาดดอกไม้นะคะ ด้วยพู่กันวาดดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นสีรองพื้นที่เราทากันไว้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีจากกระปุกนะคะ สีขาว นะคะ ทำเพ้นท์เรียบได้ เพ้นท์งานนูน 3D ได้นะคะ มาเริ่มวาดกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพู่กันวาดดอกนะคะ ที่พี่เบนนำเข้า วาดดอกไม้เราก็กะตำแหน่งนะคะ เว้นช่องไฟ เว้นตำแหน่งช่องไฟให้ดีนะคะ ถ้าเราจะทำกลีบซ้อน งานอันนี้เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำตามแบบนะคะ ก็จะเป็นงานกลีบซ้อนดอกไม้2ชั้นค่ะ อันนี้เราก็จะทำชั้นแรกออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเข้าไปอบก่อน นะคะ อบ1นาทีปกติค่ะ เราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคนิ้วกลางและนิ้วนาง นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะวาดกลีบดอกที่เป็นตำแหน่งกลีบที่สูงสุดก่อนนะคะ กลีบที่ยาวกว่า นะคะ เราสามารถคอนโทรล พู่กันนะคะ อยากได้ลายเส้นของพู่กันสวยๆ เราสามารถซ้ำจนกว่าเราจะพอใจได้นะคะ ให้ เม็ดสีในเนื้อกลีบของแต่ละกลีบมีความแน่นเป็นลายเส้นสวยแบบไหน นะคะ หรือใครที่ชำนาญสามารถวาดในรอบเดียวได้ แล้วก็เอาเข้าไปอบเลยก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนิ้วนาง ใช้งานง่ายนะคะ สีนะคะ เพ้นง่ายมาก เรายังไม่ต้องอบเลยก็ได้นะคะ เพ้นให้เสร็จทีเดียวเลยก็ได้ คอนโทรลลายเส้นของกลีบนะคะ ตามที่เราชอบใจเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปอบนะคะ 1 นาทีค่ะ นะคะ ต่อมาพี่เบนก็จะเพ้นกลีบรอบ2นะคะ ทีนี้เราเว้นช่องไฟไว้แล้ว เราก็จะมาทำงาน กลีบซ้อน2นะคะ ชั้นที่2เราก็จะแตะสีมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็มาใส่ตรงช่องไฟนะคะ หรือบางคนอยากจะแต้มสี สมมุติว่าเป็นโทนสีชมพูสีเหลืองอะไรมาแต้มก่อนก็ได้นะคะ หรือเป็นพวกไซรัปแล้วแต่ดีไซน์หรือโจทย์ของงานนะคะ อันนี้ธีมงานก็จะเป็นดอกกลีบดอกสีขาวนะคะ กลีบดอกไม้ชั้นที่2ก็ควรจะมีตำแหน่งที่ลดหลั่นนะคะ ลงมานะคะ เราก็จะวาดดอกในช่องที่เป็นช่องไฟที่เราเว้นไว้
ปั๊ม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 
แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นลายซ้อนชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนิ้วชี้ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะ เราก็เอาเข้าไปอบนะคะ 1 นาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ กลีบดอกไม้ที่เราวาดตอนนี้จะเป็นทรงดอกไม้กลีบแหลมนะคะ อยากได้เป็นกลีบโค้งมน เราก็สามารถปรับ Apply ทำเป็นกลีบโค้งได้นะคะ หรือจะใช้พู่กันหน้าโค้งเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะ นะคะ ก็จะเห็นลายเส้นชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปอบกันนะคะ ต่อนะคะ พอเราเพ้นกลีบดอกไม้เสร็จได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำโทนสีเกสรด้านในนะคะ ในที่นี้จะใช้เป็นสีไซรัปโทนอมส้มนะคะ เราก็จะใช้ สีนี้นะคะ เอามา drop ไว้ที่จานสีของเราก่อน เพราะเราจะใช้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีตัดกลีบนะคะ ด้วยสีดำ เราก็จะใช้สีดำนะคะ ในที่นี้จะมาใช้ของชนิต้านะคะ เม็ดสีดำค่อนข้างแน่นมากงานเพ้นท์นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใช้ พู่กันแบบนี้นะคะ หรือพู่กันทรงโค้งน้อยๆนะคะ เอามาใช้เบนงานนะคะ เราก็จะแตะ นะคะ แตะสีไซรัปโทนส้มนะคะ มาเบอร์ตรงนี้นิดนึงนะคะ ใครชอบเยอะมากน้อยขนาดไหน ก็ลองดูนะคะ นะคะ เราก็จะใช้ base coat นิดนึงนะคะ จะเป็นของแบรนด์อะไรก็ได้นะคะ เป็นเบสลักษณะเนื้อเหลวนะคะ ใช้พู่กันเพ้นท์นะคะ แตะลงไปนิดนึง แล้วก็มาเบนตรงนี้นะคะ ให้งานมันฟุ้งๆนิดนึง เข้ามาในกลีบดอกนะคะ ไม่ให้งานมันทื่อเกินไปนะคะ เบนให้อ่อนค่ะ ตกขอบแล้วขออภัยค่ะ นะคะ เบนให้อ่อนให้เข้มตามที่เราต้องการเลยนะคะ แบบนี้นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ นะคะ เบนเข้ามาในกลีบดอกนิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแตะสีดำนิดนึง ช่วยให้งานมันเข้มขึ้นนะคะ เบนในตรงกลางเกสร ทั้งนี้แล้วแต่ใครจะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลก็ได้นะคะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลดำ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ นะคะ เราก็จะแตะลงไปแบบนี้เหมือนเป็น ตรงเกสรนะคะ เกสรตรงกลาง นะคะ กระเบนให้ทั่วนะคะ นะคะ พอได้แบบนี้เราก็เข้าไปอบช็อกไว้นะคะ ประมาณ1นาทีก็ได้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ใช้สีไซรัปนะคะ โทนส้ม แตะลงไปก่อนนะคะ แบบนี้ นะคะ ใช้สีดำมาช่วย อย่าลืมเบนตรงขอบกลีบนะคะ เพื่อไม่ให้งานทื่อเกินไป หรือใครจะใช้เป็นพวกบอสซัมเจลก็ได้นะคะ ก็ต้องดูว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันฟุ้งมากน้อยแค่ไหนนะคะ ความต้องการของช่างอยากได้ประมาณไหน แบบนี้นะคะ เอาไปอบค่ะ เสร็จแล้วจะมาแต่งเพิ่มเติมนะคะ พี่เบนก็จะใช้ Builder Gel นะคะ อันนี้เป็นเจลที่นำเข้าเองนะคะ เราก็จะคลีนพู่กันให้เรียบร้อยก่อน แตะเจลนิดนึง อันนี้จะตกแต่ง ขออภัยค่ะ เดี๋ยวเราตกแต่งกลีบก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใส่เกสรสีเงินกัน ต้องใส่กลีบขอบสีดำก่อน นะคะ ในการวาดลากพู่กันนิดนึงนะคะ จุ่มที่สีดำ เราก็จะมาใส่ เกสรให้เขานะคะ เป็นแนวกลีบนะคะ เป็นแนวลายกลีบ ขอบนะคะ ขอบของกลีบดอกไม้ ลากเบาๆนะคะ กดพู่กันตรงโคน แล้วค่อยๆใช้นอนพู่กันนะคะ ไล้หางขึ้นมา เหมือนเราจะปัดมัสคาร่าวาดขนตาให้ปลายมันอ่อนนะคะ ขออภัยค่ะ ตกเฟรม นะคะ สามารถไล่ ขีด ในกลีบดอกไม้ได้นะคะ เบาๆมือนิดนึงนะคะ อันนี้ลากได้ตามใจชอบนะคะ หรือดูให้เหมาะสม ว่าต้องการมากน้อยขนาดไหน แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปอบค่ะ 1 นาทีนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็เอา ออกมาวาดนะคะ บางคนมีปัญหาแต่พู่กันไปแล้วสีถอยมาเป็นเม็ดกลมๆอยู่แถวๆตรงปลายพู่กันนะคะ บางที เราค่อยๆนอนลากสีนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้เราก็ไปอบนะคะ ต่อนะคะ พอเราอบเกสรทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะมา เติมเกสรด้านในให้มีความวิ้งวิ้งนะคะ ด้วย glitter สีเงินแบบนี้ เราก็จะใช้ Builder Gel นะคะ หรือเจลยึดติด หรือพวกเจลติดอะไหล่นะคะ อันนี้เป็นแบบชนิดเนื้อเหลวนะคะ เป็นแบบอบแล้วแห้งเลย อันนี้พี่เบนนำเข้าเองนะคะ แตะไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ก็คือใช้พู่กัน ต่อเจลนะคะ หรือพู่กันที่ใช้เบนสีต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นพวกไม้ดอทนะคะ แตะ glitter ลงมานะคะ เราก็แตะไปตรงตำแหน่งที่เราจะใส่เกสรให้เห็นนะคะ ตามที่เราต้องการ ทั้งนี้ใครจะใส่เกสรสีอะไรก็ได้นะคะ หรือบางคนจะ ใช้เป็นเพ้นท์เกสรก็ได้ แต่ธีมงานเราจะเป็นวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ เราก็จะแตะลงไป นะคะ ใครจะใส่มากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ งานก็จะได้แบบวิ้งวิ้งแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปอบช็อกไว้นะคะ 1 นาทีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ อีกข้างหนึ่งเราก็จะมาแตะเจล ใส่ตรงตำแหน่งที่เราจะ ใส่ glitter นะคะ หรือบางคนอยากจะใส่เป็น glitter สีทอง สีอะไรได้หมดนะคะ ลองไป apply หน้างานกันดูได้ เกสรนี่ก็ทำได้หลากหลายแบบนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ ในขั้นตอนดอกไม้ของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ ถ้าเป็นงานเล็บจริงก็คุม builder gel นะคะ งานจะได้เรียบร้อยไม่ขรุขระนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่เบนงานเล็บปลอมที่ร้านก็จะคุมเจลให้ลูกค้านะคะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ทนทานสวยงามนะคะ ก็หน้าร้านสอนอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ จำหน่ายอุปกรณ์ทำเล็บครบวงจร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สนใจสินค้าหรือสนใจอยากให้แนะนำอะไรทักมาได้นะคะ ID Line BENNIE 5449 ค่ะ ยินดีนะคะ แนะนำให้ทุกๆคนค่ะ วันนี้สวัสดีจ้า